วันนี้มีของสะสมเกี่ยวกับ Chevrolet นะครับ หรือ Colorado นะครับ ที่เก็บไว้นานแล้วเป็น อาจจะเรียกเป็น สื่อคลาสสิกก็ได้อย่าง พวกหนังสือพวกโบชัวอะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็ ชิ้นแรก เป็นป้ายทะเบียนเลยนะครับ ป้ายทะเบียนจากอเมริกา ของแท้เลยนะครับ ไม่ใช่ว่าเป็น ภาพปริ้นอะไรนะครับ ป้ายทะเบียนคือที่เขาไม่ใช้แล้ว เป็นของรุ่นพี่เขาให้มา คือว่าเขา ซื้อเพื่อนจากอเมริกาเขาส่งมานะครับ ส่งมาให้ เป็นป้ายทะเบียนที่เขายกเลิกแล้ว นี้ ด้านบนคือเลขทะเบียนเหมือนบ้านเรากอไก่ฮอนกฮูกอะไรเงี้ยนะครับ ตามด้วยตัวเลขด้านล่างก็เป็นชื่อ จังหวัด อย่างของเขาอันนี้ก็ของ รัฐโคโลราโดเลยนะครับ ไม่รู้ว่าติดรถอะไรมาครับ ถ้าติดกระบะโคโลราโดนี่ ตรงชื่อเลยครับ ตรงเมืองเลยครับ นี้เรียกว่าของ rare item เลยครับ ต่อไป เป็นแคตตาล็อก ก็แคตตาล็อกนี้ ช่วง ต้นปีสองพันนะครับ ปีสองพันสี่ครับ แคตตาล็อกนี้ ไม่รู้เดี๋ยวนี้เขายังมีแคตตาล็อกอยู่หรือเปล่านะครับ พวกรถ อาจจะเป็น e แคตตาล็อกหรือเปล่า เข้าไปดูในเน็ต เนาะไม่ไม่มีแล้วผมก็ไม่ได้ไปเข้าศูนย์ที่ไหนนานแล้ว นี่เป็น ลักษณะแผ่นพับนะครับ นี่บ่งบอกประวัติของเจ้า อเมริกัน Chevy truck นะครับ แคตตาล็อกที่ยาวมาก เปิดมา โอ้โห นี่ครับ สาธยายเครื่องยนต์ อะไรต่างๆ สีนะครับ ตอนนั้นมีสีให้เลือกประมาณนี้ นี่เป็นโบชัวย่อย งานเปิดตัว ตอนนั้นมีวง Modern Dog มา ในคอนเสิร์ตด้วยนะครับ นานมาก นานจัด ตำ ตำนานตำจนแหลกแล้วนะครับ อันนี้มีแคตตาล็อกของซาฟิล่ามาด้วยครับในยุคนั้นออปต้า นี่โคโลราโดนะครับ ข้างล่าง ใบปลิว เอ๊ะใบปลิวอยู่ข้างในนะครับ ก็ต่อไปก็เป็น หนังสือ สี่คูณสี่ Adventure ก็เป็น สื่อคลาสสิกของ คนยุคก่อนนะครับ ซึ่งอย่างที่รู้กันว่าเดี๋ยวนี้พวก นิตยสารอะไรต่างๆนี้มันตายไปหมดแล้ว ไม่น่าจะมีใครผลิตแล้วมั้งครับ ส่วนมากเห็นเป็นพวก หนังสือที่เป็นสื่อการเรียนที่เป็น นิยายเป็นอะไรต่างๆแต่พวก นิตยสารรายเดือนนี้ไม่ทันเน็ตแล้วครับเดี๋ยวนี้เน็ตมาไว เล่มนี้ซื้อเพราะหน้าปกล้วนๆเลยนะครับปก เท่มาก หล่อมากครับ ก็เนื้อหา ในเกี่ยวกับรถออฟโรด รถกระบะนะครับ แต่เนื้อหาโคโลราโดเราก็มีประมาณนี้ครับ ซื้อเพราะเจ้านี่ล้วนๆเลยครับ สองห้าสี่เจ็ดปีนี้สองห้าหกเจ็ด ยี่สิบปีแล้วนะครับหนังสือ เปื่อย ปะ ขาดแล้วนะครับ นับว่าเป็นรถกระบะที่ หน้าตาแปลกประหลาดสำหรับยุคนั้นมาก ไฟหน้าเยอะมากไม่รู้จะเยอะไปไหนครับ แต่ดูรวมๆดูรวมๆแล้วก็ มีเสน่ห์ดีครับทำให้ผมชอบมาถึงทุกวันนี้ อันนี้ก็เป็น แคตตาล็อกของรุ่นหลัง หลังจากใบที่ให้ดูเมื่อกี้นะครับอันนี้เป็น น่าจะประมาณปีสี่แปด สองห้าสี่แปดเป็นแคตตาล็อก Colorado แซด เจ็ดหนึ่ง นะครับ ตัวขับสองยกสูงที่ออกมาตามหลัง มีภายในให้ดูอะไรต่างๆ ก็ยังไม่นึกว่าจะอยู่ครับพวกนี้ไป คุยเจอในตู้อ๋อยังอยู่ แต่ว่าอยู่แค่บางส่วนเมื่อก่อนมี สื่อเยอะมากครับหายไปกับน้ำท่วมบ้างอะไรบ้าง ก็หมดครับประมาณนี้